ลืมป้า ลุง ริมน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอ ไทยไร จนผา มันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้าซอย 5 ปีกว่า ตั้งตารอคอยหรือน้องลอยไปเป็นเมียน้อยนางขายา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา สูงขึ้นมา ท่วมหัวพี่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมน้องภูมิประนัดจากรายการไมค์ทองคำ9นะครับ วันนี้ก็ยินดีกับนักร้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านขอให้ร้องอย่างเต็มที่มีความมั่นใจในการร้องเพลงทุกท่านเลยนะครับผม ไทยไร จนผา มันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้าซอย5 ปีกว่าตั้งตารอคอยหรือน้องลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตาจนยา สูงขึ้นมา ท่วมหัวพี่ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณกำลังน้ำใจจากทุกท่านเลยนะครับผม ก็ขอแนะนำตัวอีกรอบนึงนะครับผมน้องภูมิปรณัฐจากรายการไมค์ทองคำ9นะครับวันนี้ก็มาเป็นนักร้องรับเชิญนะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนที่เข้ามาประกวดแข่งขันนะครับร้องเพลงลูกทุ่งก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ รอยยิ้มแล้วก็สร้างผลงานของตัวเองให้อย่างมั่นใจทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังบทเพลงต่อไปกันเลยนะครับบทเพลงที่มีชื่อว่า จดหมายจากแนวหน้าครับผม กลางดงควัน ปืน ที่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมาย น้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนปังปึงไม่คำนึงเลยเชียว จอมอเนื้อทอง เขียนใส่ซองสดสีฟ้า พี่ครึมอุรา ลืมข้าวปลาไม่แลเลียว หายเหนื่อยหายเพลียอ่านเสีย10 กว่าเที่ยว นั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงชมตรู เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัว คว้า M16 หลบคอรบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้าคนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม นั่นตอบจอมอเธอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจ ทันที บทเพลงจดหมายจากแนวหน้านะครับผม เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก คว้า M16 หลบคอรบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้าคนอยู่แนวหลัง ได้รักหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอ เธอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหวหยุดหายใจ ทันที ขอบคุณครับผลงานเพลงที่2ก็จบไปแล้วนะครับผมก็ เหลืออีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มอบกำลังแรงใจแล้วก็เสียงเชียร์ให้น้องภูมินะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณบริษัทไซมอนทีวีแล้วก็ไซมอนมิวสิกนะครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร้องนะครับเป็นการประกวดครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังบทเพลงอีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะพบกับการประกวดนะครับ บทเพลงคิดถึงบ้านเกิดครับผม สนุกอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะฮะ สายลมโบกพิวโบกพิวพัดพิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แคว้นดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้ามากกว่าใครไปจระเข้3,000วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์ว่าโพ ธาราม วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยให้ทีสิวัดโพธา
เสียงปรบมือให้กับน้องภูมิไมค์ทองคำเก้าด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะสวยทุกคนจ้ะ
ครับผม
โอ้ยไม่ค่อยเลยนะคะ
นะฮะ สวัสดีน้องภูมิครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชายคนนี้นะฮะวันนี้มามอบบทเพลงเพราะๆให้กับพี่ๆน้องๆนวนครได้ฟังกันเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ที่ได้มาเยือนบนเวทีแห่งนี้ครับ
ใช่ครับ ความรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะ ผมคิดว่าทุกท่านก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันสำหรับคนที่ประกวดนะครับผมก็อยากจะบอกกับทุกๆท่านว่าขอให้ร้องเพลงอย่างมั่นใจแล้วก็โชว์ ศักยภาพของตัวเองได้ให้เต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็ คณะกรรมการด้านหน้านะครับผมมีทั้ง พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยพี่ยุ้ยญาติเยอะแล้วก็พี่เอกราชสุวรรณภูมินะครับก็ ถือว่า พยายามทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับผมสู้ๆกันทุกๆคนเลยครับ
นี่นะฮะน้องภูมิก็ให้กำลังใจกับน้องๆทั้ง 20 คนผู้เข้าประกวดในวันนี้นะครับน้องภูมิครับตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างเอ่ย
ครับผม ตอนนี้มีจริงๆมีเป็นซิงเกิลของน้องภูมินะครับชื่อเพลงว่ารักแรกรักลวงนะครับผมแล้วก็มีทางแฟนเพจ Facebook ภูมิปรณัฐนะครับผมสามารถไปติดตามกันได้ครับ
นะฮะตอนนี้นะฮะน้องภูมิก็มีซิงเกิลต่างๆนะฮะก็ติดตามผลงานน้องภูมิได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับขอบคุณน้องภูมิไมค์ทองคำเก้า
ครับผม
ขอบคุณ
ด้วยนะครั
ขอบคุณครับ
มากๆค่
บ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
มากๆเลยนะฮะโอ้ยศิลปินคนแรกก็แบบนี่เพลงที่น้องภูมิร้องกันทั้ง3เพลงนี่ถือว่าเป็นเพลงประกวดก็ว่าได้นะดีเจครีมมี่ครับ
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าคุณเบียร์ค่ะ